กินข้าวครับ วันนี้มีไก่ทอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุผู้สุคนมาค่ะ มากินข้าวสวยนำกัน มื้อนี้อาหารหลายอย่างค่ะเพื่อน
วันนี้มี Würstchen.
ทอด
ไส้กรอกทอด
Ja, einmal. Erstmal.
Das habe ich schon wieder vergessen. กินข้าวครับ วันนี้มีไก่ทอด
ไส้กรอกทอด
ไส้กรอกทอด ไส้กรอกทอด Bratwurst. Und das ist Kartoffelsalat, ฝรั่ง Salat.
มาค่ะเพื่อนๆ FC พี่น้องสุผู้สุคน มากินข้าวสวยนำป้ายุกับลุงจอด Guten Appetit.
Danke gleichfalls. Sieht gut aus. Erst die Lady.
นี่ดู
Ich soll zuerst bunkern.
Ja.
Oh.
มันฝรั่งสลัดค่ะ โอ้ มีไข่พร้อม
Gut aus.
ส้มตำขาดบ่ได้คือส้มตำค่ะเพื่อน เพราะว่าขาดเผ็ดบ่ได้นะ เพราะว่าป้ายุกินอาหารฝรั่งก็บ่แล้วดอกค่ะเพื่อน แต่ถ้ามีเผ็ดๆ นี่ โอเคอยู่ค่ะ มากินกับไส้กรอก อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกเยอรมันทอดค่ะเพื่อน มี แล้วก็มีสตรอเบอรี่สลัดค่ะ ผักสลัดของฝรั่งเนาะค่ะ
Strawberry. Strawberry. Der ist gut mit Olive.
สตรอเบอรี่
แซ่บๆ ครับ Hast du auch Dings drin, Käse oder was? Nee.
Nee, das ist Avocado.
Avocado. Was ist das?
Avocado. Probier. Ne?
Ich probiere. Jetzt guckst du erstmal schöne dunkle Wurst. <laughs> Ich bin die dunkle raus.
ค่ะ ก่อนอื่นป้ายุก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์เด้อค่ะ อันนี้ไส้กรอก แต่ว่าอันนี้มันน้อยเนาะค่ะ อันนี้ไส้กรอกใหญ่กว่ากันน่ะนะ แต่ว่าก็คือกันนั่นล่ะ แต่ว่าป้ายุซื้อมาสองรุ่นค่ะ รุ่นน้อยกับรุ่นกลาง
อร่อย อร่อย
อร่อยเนาะ
Sehr gut. Aber ich kann auch Deutsch kochen, siehst du? Oder machen. Salat kochst du ja nicht. Top, top.
Mhm.
ว่าไง
War cool.
หน้าฮ้อนฝรั่งเขาเจ้าสิกินชอบกินปิ้งย่างนะเพื่อนปิ้งย่างเขาเจ้าก็สิกินกับ Nudeln สลัดหรือมันฝรั่งสลัดแบบนี้แหละค่ะเพื่อน
Kartoffel.
เดี๋ยวคลิปหน้าป้ายุสิมาเฮ็ด Nudeln สลัดให้เบิ่งค่ะเพื่อน
Nächstes Mal.
อืม Nächstes Mal นะ <laughs> Ich habe gesagt, nächstes Mal Nudelsalat.
Mhm. Kannst du mitnehmen auf die Arbeit, ja?
อืม
Mhm.
อ๋อ <laughs> ลุงจอยว่ากินแล้วเดี๋ยวสิห่อไปกินหม่องทำงานนำว่าซั่นว่า <laughs> ป้ายุเฮ็ดหลายเพื่อลุงจอดเหรอคะเพื่อนห่อให้ลุงจอดนะ อากาศดีดีค่ะเพื่อน Ich hab gesagt, schön Wetter.
Mhm. Ja, aber hinterher Regen, dann wieder gut, dann wieder Regen. Richtig Aprilwetter.
Ja.
In Thailand April?
Sommer. อันเท่าอากาศร้อนเนาะค่ะ
2 Wochen.
เดี๋ยว
Scheiße.
ลุงจอยว่าสุปีกับสงกรานต์เมืองไทยเนาะค่ะปีนี้ปีที่แล้วกับปีนี้
Immer April war
เบิ่งครับ
Einmal ein bisschen früher. Da habe ich das erste Mal die ganze Frösche gehört. Oh, was eine Musik.
เพิ่นไปเมืองไทยบ้านเฮาครั้งแรกเนาะค่ะเพื่อนฝนตกเสียงกบเสียงเขียดฮ้องว่าซั่นว่าซั่นว่าบ่เคยเห็นพ่อบ่เคยเห็นเพิ่นนะครั้งแรกนะคะเพิ่นไปอั่นได้ยินอยู่บ้านเฮานะซึ่งเนาะ
Mhm. Aber wie?
ฝนตกฝนตกกลางคืนนะดึกๆนะตกแห้งๆวะว่าแต่ฝนเท่าตกกบเขียดออกมาห้องนะแต่ว่าเพื่อนไปอยู่จะติดธงไหมคะเพื่อนหลังบ้านนะติดธงหน้านะ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดนะ
Chap, chap, chap.
สลัด
Mhm. Ich nehme mir da raus.
อืม
Mhm. Mhm.
<laughs> ลักเอาสลัดลุงจอด <laughs>
What?
Ja. Gut, ja, Salat.
Probieren wir noch. Nimmt ja noch.
Ja.
Ich esse eh nicht so viel. Viel zu viel, guck mal. Was war das?
Das ist Avocado.
Avocado. Avocado. Schmeckt nicht.
Ah. Nussstück, weißt du? Nussstück, weißt du?
แซ่บแซ่บ
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย Gesund. Jörg ist heute gesund. Muss gesund essen jetzt, die Rente genießen.
<laughs>
ส้มตำ Papayasalat, da hängt sie noch, die Dicke. Nochmal wird immer dicker. In Deutschland habe ich nie gesehen. So, wir haben es geschafft.
เนาะ ไปอยู่ตำหัวคนละบีค่ะเนี่ย ลุงเจิดว่าคือบ่เด็ดมาตำมาสั่นวะ
In Thailand wächst überall wie Unkraut.
<laughs>
Viele haben Kurzarbeit, wir kommen nicht nach. Ey.
นี่มาเอสนะ So บักหลายเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยนะลุงจอด บด
Anstoßen mit Namen. Mmh. Alles wieder leer, muss man noch den Teller ablecken. Hm? <laughs> Dann sieht man mal gut.
Mm.
ฝรั่งอิ่มแล้วค่ะ
Oh. Dicke Bauch. Schwere Kartoffeln drin.
อืม
Das ist wie mit Klebereis.
เหรอ
Oh.
ป้ายุเฮ็ดหลายๆ เครื่องหนึ่งสิห่อให้ลุงจอดไปกินหม่องทำงานนำเนาะค่ะ อีกเครื่องหนึ่งเพิ่นสิกินมื้ออื่น มื้ออื่นป้ายุบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวนะคะเพื่อนป้ายุบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวซุมื้อนะคะแต่แนวแซ่บๆค่ะเพื่อนไปละค่ะเพื่อนๆมานี่มาชวนเพื่อนๆกินข้าวสวยนำกันเนาะค่ะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.